เจอลูกค้าบอกของเก่ายังใช้ไม่หมด จะปิดการขายได้ยังไง ถ้าวันนี้เราได้คุยกับลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าเดิมของเราอะ คุยไปคุยมา ลูกค้าบอกโอ้ยของเก่ายังใช้ไม่หมดเลยน้อง แต่เราอยากขายสินค้าได้ ให้ใช้วิธีนี้นะครับ เราต้องหาสิ่งที่มากระตุ้นความอยากของลูกค้า ให้เขาอยากได้สินค้าภายในวันนี้ จะเป็นโปรโมชั่นเด็ดๆแจ่มๆก็จัดมาได้เลยนะครับ เออคุณพี่ทราบราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าประจำวันนี้หรือยังคะ เออเราก็บอกราคาเข้าไปราคาพิเศษพิเศษนั่นแหละ หรือจะเป็นพิเศษเฉพาะลูกค้าประจำนะคะคุณพี่เฉพาะวันนี้เท่านั้นเออ สองกระปุกเพียงสองกล่องเพียงจุดจุดบาทอะไรก็ว่าไปหรือจะเป็นสามแถมหนึ่งหรือจะเป็นสามชิ้นส่งฟรีวันนี้เฉพาะลูกค้าประจำเท่านั้น โปรโมชั่นเด็ดๆพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับมันจะมากระตุ้นความอยากของลูกค้า